พร้อมแล้วกดคันเร่งสุดเลย กดสุดไปสุดเลยสุดเลย go ไปเลยครับไปไปไป เบรกหนักๆเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้เห็นไหมครับเบรกมันจะค่อนข้าง อยู่เท้าไม่ต้องเบรกนะครับ พร้อมแล้วไปเลย ไปเร่งไปเร่งไป ยกเท้าโยกโอเค โยกครับ เยี่ยมครับชะลอชิดซ้าย
ครับผมเป็นไงบ้างครับคุณเต้วันนี้ได้มาทดสอบตัวรถS07 แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีครับ สนุก ชอบโหมดสปอร์ตมากกว่า
อัตราการเร่งการเข้าโค้งเข้าอะไรโอเคไหมครับ
ก็คือ ตามเท้าได้ดีมากครับ ตามเท้าเร็วเหมือนกัน
<laughs> ได้
รุ่น S07 นะ ดีครับ
เป็นไงบ้างครับคุณเต้ได้ทดลองตัว LO7 เป็นยังไงบ้างครับ feeling
มันครับ ทรงสปอร์ตเลย แล้วก็ข้างล่างนี่คือไม่เหวี่ยง ดีครับดี ดี
ใจ
ถูกใจ เปลี่ยนทันไหมครับตอนนี้
<laughs> อุ้ย สองคันเลยครับ
โอเคครับ
<laughs> ทั้ง S ทั้ง L ครับผมนะครับก็เป็นfeeling ความรู้สึกดีๆของลูกค้าที่มีต่อรถ Deepal ตัว S07 แล้วก็ตัว LO7 นะครับผม ครับยังไงฝากติดตาม Galax วงแหวนกาญจนานะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เต้นะครับพี่เต้สวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่
สวัสดีครับ
test drive แล้วเป็นไงบ้างครับ
ชอบครับ
สองรุ่นเลยไหม
ชอบสองรุ่นเลย
ชอบสองรุ่นเลย
แต่ถ้าถูกใจจริงๆก็คือรุ่น L สปอร์ตหน่อย
ไหนลองอธิบายความรู้สึกเพิ่มเติมนี้ว่าเอ้ยแล้วเบรกเบิกอะไรคืออะไร
ทั้งเบรกเบิกทั้งสองรุ่นนี่ดีดีเท่ากันเลยครับอัตราเร่งก็จะเป็นรุ่น
มันเป็นไงบ้าง ระยะเบรก
L ที่ดูดีกว่า
ดูดีกว่า
ใช่ แต่เข้าใจเรื่องของรุ่น S นี่จะเป็นเรื่องของ SUV ที่เป็นรถครอบครัว
ใช่ต
นี่เราเข้าใจ
ัวถังอาจจะใหญ่กว่าอะไรเนาะ
ใจกว่าครับ
แล้วก็เรื่องของการ
นิดนึง
handling อะไรเงี้ย
handling ก็พอๆกันดีดีดีกว่าครับ
โอเค สรุปแล้วโดยรวมแล้ว10 คะแนนให้เท่าไหร่ครับพี่
ให้15ได้ไหมครับ
โอ้โห สุดยอดครับและนี่นะครับเป็นลูกค้า Galax สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกของเรานั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เต้มากๆเลยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้พร้อมเซ็นไฟแนนซ์เลยเนาะ
ครับผมครับขอบคุณครับ อ่าครับได้ครับ
จัดเลยพร้อมรับรถไปเลยนะครับโอเคขอบคุณนะครับ
โอเคครับ ครับครับ
เดี๋ยวไปเจอกับลูกค้าท่านต่อไปนะครับกับพวกเราวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ